สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดให้ FC กันอีกแล้วนะครับผมโดย ไอ ดี แรกเลยนะทุกคนนะที่ FC มาให้ผมเปิดให้นะครับผมก็มาลงคลิปเลยละกันนะครับโดย อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบสาม ไม่ก็สามสิบสอง ไม่ก็สามสิบสี่ สักอย่างครับสักอย่างแหละนะฮะก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ทองนะครับผมระบบ Android นะครับมาตามล่าชินจิคากาวะกันนะครับผมเรามาในสูตรเดิมของเราเลยนะครับก็กดไปที่เบนเซม่าแล้วก็ทรายสามวิเหมือนเดิมครับผมไป ไอ ดี แรกของแพ็คนี้เลยนะครับผมที่เอาเป็นคิวแรกเลยนะครับที่ผมมาเปิดให้นะทุกคนโอ้โหเปิดตัวสวยครับเดวิด เด เค อาร์ ครับบอลดำมาเลยนะครับผมตัวแรกนะไปฮะตัวที่สองระบบ Android แน่นอนนะต้องลุ้นให้ทองค้างอย่างเดียวนะถ้า iconic มานะครับผมนะเป็นเครื่องเหลียวมีเกี่ยวมีเอ๊ะหัวเว่ยนะครับอันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับบอลดำอีกแล้วครับเบอร์หกอินเตอร์มิลานนะครับไปฮะสูตรฮาคิมิเอ้ยไม่ใช่สูตรเบนเซม่าครับอันนี้จานอาร์มูติสชาแนลก็ใช้เหมือนกันนะครับผมได้แต่บอลดำทั้งนั้นเลยนะสำหรับสูตรที่เอ่อใช้ในการกดไปที่แถวบนตัวสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสูตรแห่งบอลดำเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแต่ iconic ก็เคยแตกอยู่นะครับผมสำหรับจานอาร์มนะฮะจานอาร์มพี่แกก็เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในแพ็กกาก้านี่แหละนะครับผมใช้สูตรผมแล้วแตกนะครับแต่ไม่ได้กาก้านะได้อินซากี้เฉยเลยนะครับผมโอเคจัดไปครับเรามาช่วงนี้นะครับผมก็เอ่อขอใครที่จะมาให้ผมเปิดให้เนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเอาสักหนึ่งพันทองแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมนะถ้าลงทุนเยอะเดี๋ยวถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลยฮะนะทุกคนสองเก้าเก้าพอแล้วนะครับสองเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าก็พอแล้วนะครับโอ้โหทุกคนตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของการแหลกของทองเลยนะครับผ่านไปแล้วโอ้โห โอ้โห ลงอังกฤษครับ จังหวะนี้ไปโอ้โหบอลดำอีกแล้วทุกคนดูดิ เบอร์เจ็ดครับราฮิมสเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผม ตอนนี้พรีเมียร์ลีกนะฮะก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลกันแล้วครับก็คาดว่าน่าจะเปิดพร้อมๆกับ ภาคใหม่ของ PES นะครับผมก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น eFootball นะครับเออ นะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่ายังไงก็ทุกคนก็ติดปากเรียกว่า PES กันอยู่แล้วฮะ eFootball มันพูดยากนะ eFootball eFootball เออเดี๋ยวผมก็จะเรียก PES ไปนี่แหละนะแต่เวลาใส่ชื่อก็ก็น่าจะใส่ชื่อ eFootball นะครับผมในภาคหน้านะครับโอเคครับไป โอ้โหยังไม่มาเลยทุกคนคากาวะนะครับ โอ้ดูดิ ไม่มีวี่แววของการค้างเลยครับตัว nerf ลูกากูอะไรก็ยังไม่มาเลยนะครับ แต่ลางบอลดำมาบ่อยแบบนี้ก็มีโอกาสอยู่นะครับผม โอ้ใกล้จะเข้าห้าร้อยทองสุดท้ายแล้วทุกคน ไปครับจัดไป สามวิไป โอ้โห ลงฝรั่งเศสครับน่าจะไม่มีบอลดำ เบอร์ห้าครับผม โอลิมปิกลียง อ่ะเข้าสู่ช่วงบีบหัวใจกันอีกแล้วครับ โอ้โหจะได้ไหมวะแพ็คนี้ ไอดีแรกเลยนะครับที่ผมมาเปิดให้ FC นะครับผม นะเป็น ไอ ดี ของจำไม่ได้ นะครับ อุ้ยทุกคน มาสี่ร้อยทองเราใช้เทคนิคสองเก้าเก้าดีกว่าไปครับกดดีเบเซม่าเข้าออกสองทีครับแล้วก็สายกลางสามวิ จัดไป โอ้โหทั้งสูตรสองเก้าเก้ากันแล้วครับ ยังไม่มานะทุกคนนะ ลงที่อังกฤษครับ โอ้โหบอลดำ แรดฟอร์ดครับผม แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแพ็ค แพ็คของไอคอนแมนยูก็ ก็เป็นตัว nerf อยู่นะแรดฟอร์ดนี่ไงครับเรียบร้อยโอ้ โห ไปจะมา
Eduardo Luquinhos.
ชินจิคากาวะชินจิคากาวะ โอ้โห บอลดำเฮ้ยผิวดำ แอนนี่โคครับผมโอ้โห ไม่ใช่ชินจิคากาวะทุกคน โอ้ แต่ช่วงสามร้อยทองทุกคนโคตรลุ้น โอ้ยเหลือสองทีครับไปจัดไปครับ เหลือสองทีครับสองครั้งสุดท้ายครับขอ ชินจิคากาวะ ไม่ค้างว่ะ น่าจะไม่มาแล้วนะครับ โอ้เป็นเอนิโคนะครับผมเปิดตัว ไอ ดี แรกของ FC นะครับ ถือว่าไม่พลาดครับผมแต่พลาดที่ไม่ใช่ชินจิคากาวะนะครับ ก็เป็นเอนิโคนะครับไปรุ่นครั้งสุดท้ายกันก่อนครับ เรียบร้อยครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย ทองได้มาหนึ่งตัวนะครับแอนนี่โคครับผม ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมแต่ว่า FC ก็ ต้องการคากาวะนะทุกคนนะ ก็ใน ไอ ดี นี้ก็ไม่มีไอเนโคด้วยนะครับก็ถือว่า ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัพแอนนี่โคก่อนจากกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ผมจะลงแรงเป็นพิเศษนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ใกล้จะมีรายการใหญ่นะครับผมชื่อว่า จี เอส บี ก็ น่าจะจัดอยู่ นะครับผม ก็เตรียมมือไว้นะทุกคน บี ซี แอล ก็ลงบ่อยๆแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม TOP OFFSide ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like me now?